เขาบอกว่ายกเดือดแล้วครับยกสาม
จับตาดูดีๆเลยนะครับถ้าแลกกันแบบนี้นะครับใครพลาดใคร
โอ้
พังมานี่โอ้โหหล่นได้นะครับอาวุธนี่แรงด้วยกันทั้งคู่ ดูว่าแสนซนจะเปิดเกมเดินขยับเข้าไปหาเริ่มจะได้ใจเริ่มจะมั่นใจนะครับยอดธงก็มีลูกถีบแล้วก็แข้งซ้ายยาวๆนี่คอยสกัดเอาไว้โอ้โหแต่ว่าจะหยุดได้หรือเปล่าแสนซนดูว่ายิ่งโดนก็ยิ่งเดินแล้วครับเบียดเข้าไปมีเตะขาต่อยหมัดโอ้นี่แหละครับ
โอ้ โอ้โห
โดนบวกศอกเข้าไปใครพลาดก็นี่หล่นหงายหลังได้ทันทีครับคู่นี้
นี่ครับแม่พอศอกจามเข้าไปแล้วแข้งซ้ายเริ่มเข้าแล้วครับทางด้านของยอดธงครับ กำลังจะบอกว่าสามยกมาถึงตรงนี้ครับสิ่งที่แสนซนทำให้เห็นคือการกันแข้งซ้ายของยอดธงแล้วก็ทำได้ดีครับเนี่ยครับเขาไม่ต่อยขวาครับแสนซนเขาเปลี่ยนเป็นฮุกซ้ายแทนแล้วก็แม่เป็นเกมที่สนุกครับพี่บอล
ครับโอ้โหนี่คุณติ๊บเราจะเห็นเป็นประจำครับแสนซนมาจอมลงทุนอีกคนนึงแล้วครับ โอ้
อืม
โหนี่ครับมาเจ้ายอดธงหักลงไป เรียกว่าการทักทายหนักแรงของยอดธงครับเป็นตัวกระตุ้นครับตัวกระตุ้นให้แสนซนเดินเร็วขึ้นแล้วก็นี่ครับมาเน้นเชื่อเหลือเกินว่าอือนี่ครับช่วงกลางยกสามแสนซนหาจังหวะเข้าไปเดี๋ยวดูครับขวากับซ้ายใครถึงก่อน
แสนซนนี่ดูชักจะโมโหแล้วนะครับโดนบิดเหลี่ยมลงไปนี่เสียเหลี่ยมไปก็ไม่สนเบียดเข้าไปพยายามจะต่อยลำตัวแล้วก็ออกแข้งขวาโอ้นี่เลยครับแล้วมีฮุกซ้ายอันตรายเหมือนกันนะครับยอดธงนี้จะประมาทไม่ได้เลยมวยขวาก็จริงแสนซนแต่ฮุกซ้ายแรงนะครับ เบียดเข้าไปต้องมีแข้งมีศอกนี่คอยสกัดเอาไว้ตลอดครับ
โอ้โหเนี่ยครับศอกซ้ายของยอดธงเอาแต่ว่าแสนซนไม่ค่อยโอ้ยมาขวาก้นเตี้ยครับย่อเลยสุดเลยรอดไปรอดเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ล่นครับต้องนับครับ กรรมการเจริญศิลป์โบกมือยุติการชกเลยครับโอ้โห นี่คือศึกเพชรยินดีครับโอ้โหปาริยาลานี่สะใจเลยครับ
โอ้โห เรียกว่ามานี่มาฉายเป็นชุดนะครับบอกเกิดนี่เรียกว่ามีบวกหมัดก่อนเดี๋ยวจะมีภาพช้าให้ดูนะครับ
โอ้จบลงอย่างรวดเร็วครับยกที่สามเท่านั้นแล้วครับ หนึ่งนาทีห้าสิบแปดวินาทีครับคู่เอกศึกเพชรยินดีวันนี้จบเร็วครับนี่ครับเสยหล่อเลยครับบังซนครับนักชกสายเลือดมุสลิมแล้วครับหรือว่าแสนซนเอราวัณดูภาพช้าครับ
นี่ครับจังหวะขยับเข้าไป เจาะยางก่อนแล้วก็บวกกัน
โดนก่อนด้วยครับ
โอ้ ต่างฝ่ายก็ต่างโดนแล้วครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายนี่โอ้ลูกนี้นี่โดนบิดเหลี่ยมเข้าไปนะครับแสนซนก็ยังคงเดินจังหวะบวกศอกแลกกัน กินท้องก่อนโอ้โหฮุกขวานะครับกลเตี้ยไปแสนซนนี่ไม่ปล่อยนาทีทองเลยนะครับโอ้โหตามเข้ามาอีกชุดใหญ่ๆเอานี่แหละครับจนกระทั่งชุดสุดท้ายนี่โอ้โหเรียบร้อยครับ
เมาก่อน แต่ก็ต้องชมยอดธงครับแม้ว่าจะโดนไปแล้วนี่เจ้าตัวยังกัดฟันพยายามบวกครับไม่เลือกที่จะกอดครับถ้ากอดได้มีโอกาสอยู่ต่อแต่ว่าดูครับเจ้าตัวตัดสินใจบวกแล้วก็มาพลาดโดนย้ำเข้าไปครับจบเกมเลยครับ ภาพช้าๆชัดๆครับจากทูฟยุหมายเลขยี่สิบสี่ครับดูครับน้ำกระจายหน้าสั่นสะบัดไปโอ้โหดูครับ ชุดใหญ่ๆครับ
เรียกว่า จุดเกิดเหตุนี่คือฮุกซ้ายก่อนนะครับก้นเตี้ยไปหลังจากนั้นนี่โอ้โหบวกแลกกันสนุก
เดี๋ยวพักครู่เดียวครับมาดู